สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ ส
ะ
ครับ
วัสดีครับ
ะ
แนะนำตัวทั้งคู่เลยฮะ
ค่ะ ชื่อคิตตี้ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปริญญาโทค่ะ แล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคมค่ะ
น่ารักมากเลยครับน่ารักมาก
อ๋อ น่ารักสุดๆสุดยอด คุณ
ชื่อ
เออคุณ
มา
มาร์กนะครับ
มาคะ
อายุ สามสิบ ครับเอ่อตอนนี้กำลังเอ่อใกล้จบการศึกษาปริญญาเอกนะครับ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวครับ
คุณพูดไทยชัดมากคุณอยู่เมืองไทยมากี่ปีคะ
อ๋อใช่
เอ่อผมเอ่อเป็นช้างเผือกแลกเปลี่ยนของอัสสัมชัญคนแรกนะครับ แล้วก็เราเคยเจอกันใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เหรอ
เฮ้ย นี่
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นผมเชิญมาเอ่อเขาเชิญมาให้ช่วยเล่นละคร
ขอถาม
ซึ่งซึ่งเราก็คุยกันยาวนานมากมาก
อ๋อ
พี่จำหน้าผมไม่ได้แน่ๆเหรอ
จำได้ตอนนั้นหน้าตากับตอนนี้เหมือนกันเลย
เอ้ย หล่อขึ้น
มีแค่หล่อขึ้น มีแค่หล่อขึ้นมีแค่หล่อขึ้น
หล่อขึ้น พอดีนอนเยอะนั่งสมาธิแล้วก็
ไป
ออกกำลังกายครับ
ใช่ครับตอนแต่น้องเขาน่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนี้เหมือนเดิมครับ
โอ้ รู้จัก
อ่า
ใช่ครับ
คุณเป็นคนคนชาวอะไร
แล้วเออ
อ๋อเป็นชาวเบลเยียมครับผม
เบอ๋อเบลเยียม
เบลเยียม
ใช่ที่เล่นที่เล่นฟุตบอลพอใช้ได้อะครับ
อ๋อ
เบลเยียมเล่นฟุตบอลเก่งมาก
ถึงว่าเอวเยี่ยมมากเลย
เอวก็เยี่ยม
ใช่ค่ะ
ฮะ รู้จักกันได้ยังไงฮะสองคนนี้
พี่เป็นนักเทนนิสใช่ไหม
ใช่ครับผม
เห็นไหมอ่า
อ๋อเหรออ่ารู้จักได้ยังไงคู่นี้
เราเรากำลังจะไป laundry แล้วมันมีแบบไอ้ห้องซักผ้าในในคอนโดใช่ไหมครับซึ่งผมมาเตะใจมากว่ามันมีตะกร้าหนึ่งอ่ะคือ
อ๋อ ฮะฮะฮะ
อืม
มันน่ารักมากแล้วมันแบ๊วมากผมก็เลยพูดดังๆออกมาตะกร้าใครอ่ะมันน่ารักน่ารักแล้วจู่ๆนะครับเขาก็บอกเขาก็มองหน้า
อ๋อ แล้ว คุณคุณใช่ใช่ไหม
ตะกร้าใครนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ ไม่ไม่แมทแมทร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแมทร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันน่ารักจริงครับมันน่ารักจริง
นี่ และถ้าคุณเปิด เปิดฝาเครื่องซักผ้า underwear ใครอะไรคิตตี้ ไปหยิบเสื้อผ้ามาดู
เขาไม่ได้ลุกล้ำขนาดนั้นเออเห็นตั้งแต่ตะกร้าก่อนน่ารัก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับตะกร้าน่ารักมากแล้วแล้วคือแล้วก็มีคนคนหนึ่งเขาก็พูดออกมาครับ
มาก
อืม
ใครพูด
เออ
ซึ่งคิตตี้เขาก็แบบมองครับว่าใครพูดครับเพราะว่า
อืม
หน้าตาผมมันอาจจะดูไทยนิดนึง
อ่า
เออ
ฮะ
เหรอวันนั้นเขา
ใช่
พูดไทยชัดมากเลยอะ
ชมตะกร้าคุณแล้วคุณอยู่ตรงนั้นพอดี
ใช่ค่ะใช่อยู่ตรงนั้นพอดีเลยเอ้ยพูดไทยได้ด้วยเหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้
ก็เลยเริ่มต้นคุยกัน
ใช่ครับเริ่มต้นคุยกันครับแล้วก็พอคุยไปก็เลยพูดออกมาเลยว่าแบบโหถ้าไม่มีแฟนนะจีบเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
คุณตอนนั้นเลยเหรอ
ตอนนั้นเลยครับตอนนั้นเลยครับ
คุณเขาพูดอย่างนี้มาอยู่ดีผู้ชาย
ประโยคผู้ชาย
ใช่ค่ะ
สูงใหญ่ขนาดนี้มาพูดใส่คุณคุณรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ใช่ หูตื่นเต้น
เจ้าชู้
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนั้นแบบมีความรู้สึกตื่นเต้นมากคือแบบว่าทำไมทำไมถึงพูดแบบนี้มาแบบคือในชีวิตนะ ไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนแบบ attack เราก่อนส่วนใหญ่เราจะแบบเข้าหาอะไรเงี้ยคนนี้เป็นผู้ชายคนแรกเลยที่แบบ
แต่เขาบอกว่า
เออ
เป็นคนอย่างนี้เลยเนี่ย
เข้าหาเราอะค่ะ ก็คุยกันอย่างถูกคอเลยอะค่ะ แล้วคราวนี้คืออีกไม่กี่วัน
ระหว่างรอปั่นผ้า
เออ
ใช่
ใช่ใช่
ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ปั่นผ้าเนี่ยหกสิบนาที เติมเงินไปอีก
ถูกต้องครับโอ้โหเขารู้ทริคเราด้วยอ่ะ
เติมกัน
จริงเหรอ
เติมเกินไป
สงสัย
จริง
อีก
ซักไม่สะอาดนะ
เหรอ
ใช
คะ ขออีก่รอบ
ใช่
แล้วแล้วแล้วผ้าผมที่ซักเสร็จแล้วครับพอของเขาเสร็จใช่ไหมครับผมเอาผ้าผมใส่ใหม่แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ครับ
เออ
เออซึ่งพอคุยกันจบปุ๊บผ้าออกมาลุยหมดเลยนะฮะ
แล้วก็คุยกัน
ซักนานไปหน่อย
ซักนานไปหน่อยแล้ว
เออ
จากนั้นคุณก็เริ่มสานสัมพันธ์กัน
ใช่ครับผมแล้วมันมันก็ลึกซึ้งขึ้นทุกวันทุกวันครับมันมันมี
ใช่ค่ะใช่
อืม
สิ่งหนึ่งที่ที่คนเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอบ่อย คือคนที่เข้ากันร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งซึ่งผมกับเขาเนี่ยอ่าคุยกันเนี่ยเราไม่ดูทีวีเลย
อ่า
เราคุยกันได้ทั้งวันทั้งคืน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกอบอุ่นมาก
ใช่ค่ะคือเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะมีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันตลอด
อืม มันเป็นเรื่องเคมีเนาะ
ไม่มีความลับใช่
เนาะ
อ๋อ
เคมีเราตรงกันคือ
ซึ่งซึ่งผมไม่เคยมีเรื่องนี้
เห็นวันแรกคือเรารู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ
เออ
มันมันไม่ใช่ว่าไม่เคยมีมันอาจจะเพิ่งเคยเจอ
อยู่บ้านนี่คืออยู่บ้านนี่ใครคุยใครฟังคะเนี่ย เหมือนคุยเก่งทั้งคู่เลยอ่ะ
อะไรนะคะ
ใช่คุยเก่งเต้นเก่งทั้งคู่คือคุณมีมีความเหมือนกันมาก
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
มันเลยทำให้ความรักคือไปในทางบวกตลอดเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่อันนี้เห็นด้วยครับคือคือเมื่อก่อนเราก็เชื่อทฤษฎีความต่างเนี่ยแหละครับเราก็เลยมีความต่างในในในคู่รักชีวิตเรา
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันมัน
ซึ่งมันพังเนาะ
มันมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเราจะต้องเปลี่ยนตัวเราเองซึ่งซึ่งสุดท้ายมาถึงจุดหนึ่งเรามองในตัวเองในกระจกอะครับเวลาคนเรามองตัวเองในกระจกทุกเช้าเนี่ย
เพื่อเขา
ฮะ
คือคุณต้องพอใจคนที่คุณเห็น ซึ่งซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมจำตัวผมเองไม่ได้
อ่า
แล้วเขาก็เป็นเหมือนกัน
อืม
แต่อยู่กับเขาเนี่ยผมเห็นตัวเองในกระจกไงครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็เหมือนเราอยู่กับตัวเราเอง ซึ่งเรามีความสุขมาก
โอ
จริง
อ้ืมคมคายเหลือเกิน
ย
ลึกซึ้งคมคาย นะฮะ
เข้าใจเข้าใจเลยแล้วคือมี
อืม
moment อะไรที่พิเศษระหว่างกันเล่าให้เราฟังบ้าง
โอ้เยอะอะครับ <laughs> แต่มีมี
เออ
เออ
moment หนึ่งที่ที่ที่ผมอะครับคือเราไปงานเอ่อแต่งงานเพื่อน
อือหือ
แล้วเราไปงานแต่งงานแรกของที่เราไปงานแต่งงานเพื่อนใช่ไหมครับซึ่งผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
อืม
เขาก็ไปเอ่อเอ่อแย่งดอกไม้
เป็นธรรมเนียมว่าผู้หญิงสาวโสดจะวิ่งไปรับดอกไม้
ใช่
ถูกต้องครับแล้วเขาได้ดอกไม้เลยครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
แปลว่าโดยโดยความหมายถ้าผู้หญิงคนไหนได้รับดอกไม้แปลว่าสาวโสดคนนี้จะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปอัน
ใช่
อ่
นี้คือ
ใช่ค่ะ
า
ธรรมเนียม
ใช่แล้วในหัวผมคลิก
ใช่
ซึ่งแฟนอะเวลาอยู่ในงานแต่งงานอะจะกดดันมาก
ทันทีครับ
อ๋ออ๋อ
เวลาไปงานแต่งงานกับผู้ชายกับแฟนอะผู้ชายจะคิดว่าอย่ารับดอกไม้นะอย่ารับคือแฟนที่เขามาทุกคน
<laughs> แต่นี่เราวิ่งเข้าไปเลยค่ะ
จะเป็นแบบ
อันนั้น
แฟน
นี้
อันนั้นอันอัน
ที่เขามาทุกคนเออ
อันนั้นอาจจะคนอื่นครับแต่ผมอะขอให้รับได้เถอะขอให้
ใช่
อ๋อ
รับได้เถอะ
คนดี คนดี
เพราะคุณเจอคนที่ใช่ไงคุณเลยรู้สึกว่าเป็นแบบทุกอย่างมันดี
อ๋อ แล้วก็คือรับดอกไม้
รับดอกไม้ได้แล้วยังไง
ใช่
ได้
ต่อ
ก็คือในงานเราไม่ได้เอาอะไรมาด้วยครับแล้วเขารับดอกไม้ได้ผมเคยคิดในใจว่าถ้าเขา
คนแซวคุณในงานไหม
โอ้โหสุดๆครับ
ใช่เขาจะแซวแฟนเออ
แล้วคือมันมีเชือกอยู่ที่ที่โต๊ะที่โต๊ะในงานนะครับผมก็เลยเดินไปในงานคุกเข่ากลางงานนี่เลยครับแล้วก็ขอแต่งงานครับ
อ่าฮะ เฮ้ย
แล้วก็ขอแต่งงานเลยค่ะ
แล้วก็ใส่เชือกอันนั้นนะครับมัดใจครับ
ตอนนั้น นะคะนี่ก็ค่ะอันเนี้ยก็คือที่พี่เขาขอใช่ค่ะ
นี่เหรอ น่ารักมาก
แล้วคุณก็ใส่ตลอดเวลาเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใส่ค่ะใส่ตลอดเวลาเลยค่ะแล้วคือก่อนหน้านี้คืออันเนี้ยคือมันเป็นไอตัวที่มันติดอยู่ตรงใบไอรายการอาหารนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ตัวเนี้ยค่ะพี่เขาก็รีบหยิบมาใส่เลย
มันคือลวดมันคือลวด
อืมอืม
แล้วก็
ใช่
อืม
พันด้วยกำมะหยี่โทษนะไม่กลัวบาดทะยักหรืออะไรมัน
ไม่เป็นไรอะค่ะไม่เป็นไรคือเรารอของจริงอยู่
อ่า
เอ้ย
แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เมื่อ
เจอของจริง
ล่ะ
ไหร่
วะ
เมื่อไหร่จะได้เจอของจริง
ตอนนี้เลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
แม็กมานี่แม็กแม็ก
คิตตี้ครับ ในชีวิตพี่ พี่มีโอกาสได้เจอคน และพี่มีโอกาสได้ทำกีฬาได้ทำหลาย ๆ อย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ เมื่อประตูชีวิตหนึ่งของพี่ปิด ไม่ว่าจะเป็นกีฬาและหลาย ๆ อย่างในชีวิตพี่ เธอทำให้ชีวิตพี่ของพี่สมบูรณ์ และเธอทำให้ประตูใหม่ในชีวิตนี้ พี่อยากจะสร้างกับเธอจากนี้และตลอดไป ช่วยให้เกียรติสูงสุดในชีวิตพี่แต่งงานกับพี่นะ
ได้เลยค่ะ
เย้
มอบดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
โอ้ย
คิตตี้ก็มี เพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้พี่มาร์คเหมือนกันค่ะ
อุ้ย
<coughs> อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิต ฉันช่างโชคดี ที่ได้เคียงข้างเธอ
โอ้
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ยินดีด้วยนะฮะ
คิตตี้คิตตี้คิตตี้พูดใส่ไมค์อยากพูดอะไรกับคุณมาร์ค
ดีด้วยครับ
ก็ <laughs> มันเป็นวันที่คิตตี้รอมานานแล้ว ขอบคุณจริงๆค่ะพี่มาร์คที่เข้ามาทำให้ชีวิตคิตตี้มีความสุขในทุกๆวัน และจากนี้และตลอดไป คือคิตตี้ขอเป็นคนดูแลพี่มาร์คและเราจะดูแลกันและกัน และสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์และอบอุ่น เราจะเป็นคู่รักตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นว่ารักแท้มีอยู่จริงค่ะพี่มาร์คขอบคุณมากค่ะ
กูจะจะเป็นตัวอย่างให้รักแท้
พี่มาร์คพี่มาร์ค มีอะไรพูดสักหน่อยไหมฮะ
อยากบอกอะไรบ้างวันนี้
มาร์คไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอคนอย่างคิตตี้ นี่คือความจริง และมาร์คก็อยากให้คนทั้งโลกได้เห็นว่ารักแท้มีจริง ถึงมันจะมีในนิยายคนอาจจะไม่เชื่อถึงมัน แต่เธอทำให้พี่เชื่อ และพี่ก็จะทำให้คนทั้งโลกเชื่อเช่นกัน
ยินดีด้วยนะฮะ
Congratulations ล่วงหน้าเลยขอแล้วก็อวยพรเลยขอให้มีความสุขแล้วก็อยู่กันไปนานๆเลยนะคะ
ฮะขอบคุณที่ให้รายการเราเป็นส่วนหนึ่งในความรักของคุณฮะขอบคุณคร
วันนี้ ขอบคุณมากค่ะขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณฮะ